สวัสดีครับ จริงๆเนี่ย จบ เกมที่ 33 ก็มีประเด็นที่ต้องพูดถึงกันเยอะเลยนะครับ ในการ ลุ้นโควต้า UCL ก็ดูเร้าใจสนุกตื่นเต้นนะครับแล้วก็มีบางทีมก็พยายามที่จะไปทางลัด ก็คือไปคว้าแชมป์ยูโรป้าเพื่อที่จะไปถึงโควต้า UCL เพราะว่าแชมป์ยูโรป้าเนี่ยก็จะได้สิทธิ์เล่นใน UCL ในซีซั่นหน้า ใน line up ทั้งตัวจริงและตัวสำรองไม่มีชื่อเคียซ่า ก็เป็นประเด็นอีกนะครับ ตัวจริงมีอาริซงมีฟานไดมีโคนาเต้มีซิมิคาสมีแบรดลีย์ มีดีอาร์สมีโซโบมีแมกกา มีซาร่า มีกราฟกักโป เปลี่ยน2ตัวนะครับก็คือ เคอร์ติโจนส์แล้วก็ดิโกโชตา ตัวสำรองใส่ชื่อได้แค่9คนก็มีควีป จรอบโบเทรนต์ ควอนซ่าวาตารุ เคอร์ติโจนเอเลียส ดาวิน แล้วก็โชตานี่คือ9ตัว ซึ่ง ถ้าดูจากรายชื่อ เราก็จะพบว่า ทั้งรายชื่อตัวจริงและตัวสำรองเนี่ยเป็นผู้เล่นที่คุ้นเคย สไตล์ของอาร์เนอร์เนี่ย เมื่อจับสังเกตมาสักระยะหนึ่งเนี่ย อาร์เนอร์เนี่ย เน้น วิธีการที่มันชัวร์นะครับ แม้ว่ารูปแบบวิธีการเล่น มัน ดูไม่เร้าใจเท่ายุคเยอร์เกนคล็อป แต่เมื่อมามองลึกๆเนี่ย มันก็เหมาะกับระบบการแข่งขันในระบบลีกซึ่งมีจำนวนเกมเกือบ40เกมนะครับเตะไป38เกม การบริหารจัดการเรื่องนักเตะก็เป็นเรื่องสำคัญ อาร์เนอร์เนี่ย เน้นเรื่องความชัวร์เป็นหลัก ตัวที่คุ้นเคยตัวที่รู้ว่า จะปล่อยลงไปเล่นยังไง ในขณะที่ มันยังเหลือ เกมที่ยังไม่ชัวร์นะครับ เพราะใน6เกมเนี่ยเราต้องการ2ใน6ดังนั้นเนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องขอผลลัพธ์ให้มันได้ตามเป้าก่อน ก็เลยถือว่าเข้าใจได้ในมุมมองของอาร์เนอร์นะ ที่ไม่มีเคซ่า เพราะดูจากรายชื่อเนี่ย วัตลุ ก็สามารถถูกเปลี่ยนลงไปปิดเกมได้ แล้วก็เทรนต์ ก็เป็นตัวแปรที่สามารถส่งลงไปเพื่อที่จะ ใช้ การวางบอล ที่ สามารถสร้างเซอร์ไพรส์ให้คู่ต่อสู้ได้ มิติการเล่น ของ แบรดลีย์กับของเทรนต์เนี่ยมันมีรายละเอียดที่มันแตกต่างกัน มิติที่แตกต่างแล้วก็ ข้อที่ผมจับสังเกตก็คือ เมื่อวาน liverpool เนี่ย บอลจังหวะ 2 โดยเฉพาะ จังหวะ 2 ในการเล่นในกรอบเขตโทษในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า ในพื้นที่แดน 3 บอลจังหวะ 2 ไม่ดีเลยนะครับการเคลื่อนที่เข้าไปในพื้นที่ วิธีการเล่น สังเกตว่าอาร์เนอร์เนี่ย จะไม่ให้ผู้เล่น เคลื่อนที่เข้าไปมากจนเกินไป การที่มีผู้เล่นในโซนอื่นๆเนี่ยเพื่อความชัวร์จริงๆสังเกตว่าแบ็กสองข้าง ก็จะไม่เติมพร้อมๆกัน แล้ววิธีการผมสังเกตจากการยืนของแบรดลีย์เนี่ย เมื่อวาน ก็คือแบรดลีย์เนี่ย จะยืนรักษาพื้นที่ตัวเองก่อน แทนที่จะไปยืนชิดหรือใกล้ๆคู่ต่อสู้เพื่อที่จะเข้าไป press เลยในจังหวะที่เราต้องการเล่น counter press แต่เห็นเลยนะครับเมื่อวานเนี่ยการเล่น counter press ไม่มีเลย แล้วก็ส่วนที่แตกต่างที่ทำให้ได้ประตู ก็คือ การเล่นบอลจังหวะ 2 มันเห็นจะแจ้งมากๆก็จังหวะของเทรนต์นี่แหละ เพราะมันมีตัวผู้เล่นของเราเนี่ยเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษเยอะมาก ถ้าย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะเป็นจังหวะที่ได้ประตูเนี่ย ปรากฏว่าผู้เล่นที่สอดเข้าไปในกรอบเขตโทษ มันมีน้อยกว่าคู่ต่อสู้เยอะเลยครับพอบอลเปิดไปไม่ตรงเป้าพับแป๊บเดียว เดี๋ยวคู่ต่อสู้เนี่ยก็สาดบอลออกมาจากกรอบเขตโทษแล้ว แต่ปรากฏว่าลูกเตะมุมของซิมิคาส โยนเข้าไปฟานได โมงแต่ว่าบอลเนี่ยมันไม่เข้ากรอบ มันลอยไปทางเสาไกลโมอยู่ตรงนั้นเนี่ยโมก็พยายามขึ้นโมง แต่ว่าจังหวะนั้นมันไม่ถนัด บอลมาถึงโชต้าซึ่งอยู่ใกล้ๆโม โชต้าก็ พุ่งโขกแล้วบอลเนี่ยมันก็ชนคาน จากนั้นเนี่ย ผู้เล่นของ เลสเตอร์ก็สกัดบอลออกมาในลักษณะที่ถูกกดดัน ก็ไม่มีเวลาพิถีพิถันเลย บอลที่ ถูกสกัดออกมามันก็ไปตกอยู่ ในตำแหน่งที่เทรนต์อยู่ ซึ่งโดยปกติ ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ที่มันน่าหงุดหงิดน่าเสียดายก็คือ ผู้เล่นที่จะสอดเข้าไปเพื่อจะเล่นบอลจังหวะ2จังหวะ3เนี่ยของเรามันไม่ค่อยมี แต่พอครึ่งหลังเนี่ย อาร์เนอร์เล่นเสี่ยงมากขึ้น แล้วก็บอลเนี่ยมันไปตกอยู่ในระยะที่เทรนต์เนี่ยสามารถตัดสินใจยิงได้เลยแล้วเทรนต์ก็ตัดสินใจยิงได้ดีแล้วก็เป็นประตูด้วย อีก จุดหนึ่งที่ เป็นอดีตนักเตะของ liverpool เองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็เป็นคู่หูคู่หาของสกายนะครับ ก็คือคาร่ากับเดวิน ทั้งคู่เนี่ย ถ้าเราไป ฟังความคิดเห็นหรือคอมเมนต์ต่างๆคือเน้นเอาฮาไม่เน้นสาระคู่นี้นะครับ ในมุมมองผมเนี่ย พูดจากใจเลยผมมองว่ามันโง่ทั้งคู่ อันนี้ความรู้สึกจริงๆเลย เราไม่เฟกแหละถือว่ามันจะเหมือนดูบูลลี่ก็ตาม คาร่ามันออกมาให้ความเห็นว่า ในกรณีเทรนต์ ถ้ามันไม่ตอบให้ชัดเจนว่า มันจะอยู่ต่อหรือมันจะไป ไม่ต้องปล่อยมันลงแล้ว ให้มันเป็นตัวสำรองต่อไป นี่คือ วิธีคิด ที่ตื้นๆ และโง่เขลา ถ้าการปฏิบัติอย่างนี้เนี่ย โดยหลักถามว่ามันเป็นสิทธิ์ของเทรนต์หรือเปล่า เมื่อเขา มีสิทธิ์แล้ว ตามกฎหมายตามกติกาทุกอย่างเลย ที่เขาสามารถที่จะเลือกที่จะไปก็ไม่คิดที่อยู่ต่อ คือเราต้องมองว่าเฮ้ยคนน่ะมันหมดรักแล้ว มันจะไป ก็ต้องปล่อยมันเหมือนคูตี้อ่ะ คือยื้อไว้ ก็รังแต่มีเรื่องที่ จะทำให้ถูก กล่าวหาในเชิงที่ไม่ดีนัก นะครับ ขืนผู้ที่มีอำนาจในสโมสร liverpool เนี่ย ปฏิบัติ ในแนวทางที่คาราเกอร์เนี่ยออกความเห็นมา มันจะทำให้ภาพลักษณ์ของสโมสร แย่เข้าไปอีกนะครับ สำหรับ นักเตะ เขามีสิทธิ์แล้วเขาอยู่ในจุดที่เขาสามารถเลือกได้แล้วเขาจะอยู่หรือเขาจะไปเขาจะตอบหรือไม่ตอบมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา มึงจะไปบังคับอะไรเขา นี่คือความโง่ของนักเตะคนนี้ผมไม่เคยคิดเลยนะว่า นักเตะระดับนี้นี่จะเป็นนักเตะที่จะขึ้นใน list ของนักเตะตำนาน ตำนานเนี่ย มีไม่เยอะครับ มันต้องพิเศษจริงๆถึงเรียกว่าตำนาน ถ้า เป็นแค่อดีตนักเตะลงเล่นเยอะหน่อย ในช่วงที่ liverpool ยังไม่ประสบความสำเร็จมากพอ เล่นนานแล้วไง ถามว่ามันมีอะไรให้จดจำบ้าง เนี่ย นี่คือสิ่งที่สัมผัสได้แล้วก็ได้ยินได้ฟังมาตลอดสำหรับอดีตนักเตะอันนี้ก็คือ กลุ่มนักเตะที่ผมมองว่าพวกนี้มันไม่มีราคาพอที่จะเป็นระดับตำนานนะครับนักเตะระดับตำนานเนี่ยมันต้องมีอะไรพิเศษจริงๆ ต้อง มีการแสดงออกที่พิเศษมีผลงานที่พิเศษ มากเพียงพอที่จะจัดอยู่ใน list ของนักเตะตำนานมันจะได้มีไม่เยอะไม่ต้องจำเยอะ อดีตนักเตะคืออดีตนักเตะ แต่คุณค่าของการเป็นตำนานเนี่ยมันต้องมีอะไรที่พิเศษกว่านี้นะครับ แล้วก็ ใน การ ลุ้นโควต้า UCL มันเป็นอะไรที่ดูเร้าใจมากๆ เพราะว่าผมไปดูข้อมูลนะครับ ปรากฏว่า ในตารางของทีมที่กำลังลุ้นโควต้า UCL อยู่ซึ่งมันมี 5 อันดับนะครับ อันดับ 1 อันดับ 2 เนี่ย ค่อนข้างจะการันตีแล้วเพราะว่ามันดีตัวเองออกไปห่างพอสมควรแล้วแต่ถามว่ามันยังมีโอกาสไหมที่จะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับอันดับ 1 liverpool เนี่ยมี 79 แต้มนะครับอันดับ 2 เป็นอาร์เซนอลซึ่งมี 66 แต้ม ต่างกัน 13 แต้ม ลูกได้ลูกเสียเนี่ยต่างกัน 10 ลูก นิวคาสเซิล อยู่อันดับ 3 ตอนนี้เตะเท่ากันนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยมีอยู่ 59 แต้ม น้อยกว่าอาร์เซนอลอยู่ 7 แต้ม แล้วก็ถัดมาที่4เนี่ยนะครับเป็นแมนซิตี้ ซึ่งก็มาเร่งเครื่องซึ่งก็เป็นที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะไปเจาะใน เกมที่แมนซิตี้เนี่ยนะครับบุกไปเยือน เอเวอร์ตัน แล้วก็ อันดับ 5 อันดับ 6 อันดับ 7 มีอยู่ 57 แต้มเท่ากันหมดเลยนะครับก็คือเชลซีนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งจะเตะคืนนี้นะครับแล้วก็ วิลล่า มีอยู่ 57 แต้ม เท่ากันทั้ง 3 ทีม 57 58 59 เนี่ยพวกนี้ อันดับมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และไปดูนะครับ ความมุ่งมั่นความจริงเอาจัง แมนซิตี้เนี่ยบุกไปชนะเอเวอร์ตัน 0-2 ทั้ง 2 ประตูเนี่ย ได้หลังจากที่ เจมส์ทาคอฟสกี้ บาดเจ็บ ถูกเปลี่ยนออกนาทีที่ 52 จากนั้นทางสะดวกเลยนะครับคีนลงมาเนี่ยโอ้โหเป็นบ่อ ชุลมุนวุ่นวายการกำกับแนวรับ ต่างๆเนี่ย มัน วุ่นวายไปหมดแล้วก็ นักเตะแนวรุกของแมนซิตี้เนี่ยนะครับ มีตัวเลือกที่สามารถปล่อยลงไปเพื่อที่เปลี่ยน tempo ของทีมเนี่ย ได้อีกหลายคนเลย ก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากที่ทาคอฟสกี้ บาดเจ็บ จากจังหวะพลิกตัวผิดจังหวะเกมก็เปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็ วิลล่าเจอกับนิวคาสเซิล ปรากฏว่าแลกกันมันมากนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่มันโบ๊ะบะมาก วิลล่าเนี่ยได้จังหวะเนี่ย จังหวะที่ยิง ถ้ามันปกติมันไม่มีการแฉลบเลยนะ ผมก็มองว่า ลูกที่น่าจะเป็นประตูมันอาจจะมีแค่2ลูกก็ได้นะครับแต่ลูกแฉลบเข้าประตูเนี่ยถึง2ลูกถ้าจำกันได้แล้วแพ้วิลล่า 7-2 คือยิงยังไงเดี๋ยวมันก็แฉลบเปลี่ยนทางเข้าประตูนะครับลูกแฉลบในเกมนั้นเนี่ยผมว่ามีอยู่สัก5ลูกได้มั้ง แต่ให้ liverpool เนี่ยแพ้เละเทะเลยนะครับ คือทรงเกมเนี่ยมันดูใกล้เคียงกัน แต่ ไอ้บอลที่พอยิงเข้าไปแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนทิศทางกันทันที ก็กลายเป็นประตูนะครับ ก็เลยทำให้วิลล่าเนี่ย เข้ามาอยู่ในโซนที่สามารถที่จะลุ้นโควต้า UCL แล้วก็วิลล่าเอง ก็ตกรอบ จาก UCL ในรอบ 8 ทีมไปเรียบร้อย ดังนั้นเนี่ยนะครับสามารถมาโฟกัสในโควต้าอันดับที่ 5 ได้นะครับตอนนี้เนี่ย อันดับตั้งแต่อันดับ 3 นะครับนิวคาสเซิล59 นะครับ แมนซิตี้58 แล้วก็เชลซีนอตติงแฮมฟอเรสต์ แอสตันวิลล่าเนี่ยครับอยู่ที่ 57 ทั้งหมด และคืนนี้เนี่ย มันก็จะเป็นบทพิสูจน์ ว่าท็อตแนมสเปอร์เนี่ยนะครับ จะ ใส่ ความมุ่งมั่นทั้งหมดนะครับไปที่ในรายการยูโรป้าหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าบนเส้นทางปกติใน premier league เนี่ยท็อตแนมสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับ 16 ยังไงก็ตาม ต่อให้ชนะรวด ก็ไม่มีโอกาสที่จะสอดแทรกเข้าไปอยู่ใน top five ได้ ทางลัดทางเดียวก็คือไปเป็นแชมป์ยูโรป้าแต่ปรากฏว่า ผีน้อยของเรา ก็คาดหวังเหมือนกันเพราะว่าเขาก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ แมนยูเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆนะ เพราะว่า เขารักอันดับ 14 มาก ลองดูด้วย ตอนนี้เนี่ยแต้มเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับอยู่อันดับ 13 เนี่ยมีอยู่ 38 แต้ม ถ้าแมนยูเนี่ยก่อนแข่งเขามีอยู่ 38 แต้มถ้าก็เสมอหรือชนะเนี่ย ก็จะขึ้นไปอยู่อันดับ 13 แทน แล้ว เอเวอร์ตันจะมาอยู่อันดับ 14 ปรากฏว่าอโมริมก็ไม่ยอม เกาะ อันดับ 14 แน่นเลยนะครับยอมที่จะแพ้วูฟ แล้วก็วูฟเองเนี่ยก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 15 มาต่อแถวแล้วนะครับ ซึ่ง แต้มตอนนี้เท่ากันแต่ลูกได้ลูกเสียเนี่ยมันต่างกันอยู่ ทั้งหมดเลย 5 ลูกนะครับ ทำให้ ตอนนี้ แมนยูเนี่ยยังเกาะอันดับ 14 อย่างเหนียวแน่นแล้ว ในยูโรป้า ก็จะไปเจอแอตเลติกบิลเบาซึ่ง ผมบอกเลยว่า บิลเบาเนี่ยเป็นทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นที่สุด ในลาลิก้า เสียประตูน้อยที่สุด เสียแค่ 27 ลูก ครับทีมอื่นๆเนี่ยนะครับเสียทะลุ 30 ลูกทุกทีม ผมบอกเลยว่า ในรายการแบบนี้แล้วมันมีความสำคัญแบบนี้มี trophy เป็นเกียรติยศด้วย ในทัศนะผมมองว่าในยูโรป้าเนี่ย ผมให้บิลเบาเนี่ยคือเต็งหนึ่งนะครับ ทีนี้ไปดูในกลุ่มทีมที่โควต้า UCL นะครับปรากฏว่าเชลซี ซึ่งฟูลแลม ยิงนำไปก่อน 1-0 แต่ปรากฏว่า เล่นไปเล่นมาในครึ่งหลังแผ่ว แล้วก็เห็นชัดเจนนะครับว่าคุณภาพของผู้รักษาประตูของฟูลแลม ไม่โอเคเลยนะครับ เลโน่เนี่ยเสียประตูจากลูกที่ผมมองว่า มันไม่ได้ยากมากมายลูกยิงไม่ได้ห่างตัวเลย แต่ปฏิกิริยาของเลโน่เนี่ยไม่ดีจริงๆนะครับแล้วการใช้เท้าของเลโน่ก็ไม่ดีอีก ผมมองว่า ถ้าได้ผู้รักษาประตูอย่างควีปไปเนี่ยนะครับ ฟูลแลม ก็จะยกระดับขึ้นมาแต่ควีปเนี่ยก็อยู่ในสายตาอยู่ใน list รายชื่อ ที่เวสต์แฮมก็จ้องอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าใครได้ควีปไปนะ มันตอบโจทย์มากๆเพราะว่า modern football เนี่ยนะครับ จะค่อยๆ build up ขึ้นมาจากด้านหลังเนี่ยนะครับ การ build up ขึ้นมาจากด้านหลังนี่ผมมองว่าควีป น่าจะไม่เป็นรองใครเลยในพรีเมียร์ลีก แมนยูกับวูฟเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ จังหวะทีเด็ดทีขาดนาทีที่ 77 นะครับโป้งเดียวนะครับตัวสำรองที่เปลี่ยนลงไป ปั่นฟรีคิกเรียบร้อยคนที่เล่นฟรีคิกก็เป็นคุนย่า ตอนนี้เนี่ยอโมริมเนี่ยดูปลื้มคุนย่ามากๆอยากได้ตัวมากๆตอนนี้หนึ่งใน ผู้เล่นที่ผมคิดว่า แมนยูเนี่ยนะครับ น่าจะ ล่าแบบจริงๆจังก็เป็นคุนย่า ในทัศนะผมเนี่ยนะครับก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ สำหรับ liverpool ด้วยนะครับ อิปสวิชกับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับซึ่งอิปสวิชเขาอยู่อันดับ 18 ซึ่งก็ใกล้ๆกับ เลสเตอร์แหละนะครับ ปรากฏว่าอาร์เซนอลก็ถล่มไป 4-0 เกมนี้เนี่ย อาร์เตต้าเนี่ยต้องการที่จะลองทีมเพราะว่า นักเตะ ที่จะโดนแบนในเกมที่จะเจอกับเปเชเนี่ยนะครับ ปาเตเนี่ย ก็จะต้องหาตัวที่ไปเล่น มิดฟิลด์ตัวรับซึ่งก็เอาเดแคลนไลท์นะครับไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ เพื่อเตรียมหมากไว้ เจอกับเปเช แต่ปรากฏว่า บูกาโยซาก้านะครับก็โดน เข้าข้างหลังนะครับ ในจังหวะนี้ผมคิดว่า เดวิสเนี่ย พยายามที่จะพุ่งเข้าไปหาบอลแหละนะครับแต่จังหวะ เหยียดเท้ายาวไปหน่อยหนึ่งมันก็ไปย่ำที่เอ็นร้อยหวายแล้วก็เป็นใบแดงนะครับก็เลยทำให้ สกอร์เนี่ยขาดเลยคราวนี้นะครับ ส่วน liverpool เองเนี่ยนะครับ ชนะ 1-0 ซึ่ง ต้องยอมรับว่าเลสเตอร์ เล่นได้ดีแล้ว วิธีการเล่นของเรา ในครึ่งแรก เล่นช้าแล้วก็เติมผู้เล่นที่ไปคอยเก็บบอลจังหวะ2จังหวะ3ไม่ดีก็การ counter press ไม่ค่อยดี แต่ไอ้ด้วยวิธีการที่ รัดกุมอย่างเงี้ย มันทำให้ liverpool เนี่ยมาอยู่ตำแหน่งนี้ได้นะครับ โอเคแล้วว่ามันไม่เร้าใจเหมือนในยุคเยอร์เกนคล็อป เนี่ย ถ้าทำได้นี่นะครับ ก็จะอัดคู่ต่อสู้เนี่ยเละเทะ แต่ในยุคของอาร์เนอร์เนี่ยนะครับ สกอร์สูงสุดผมคิดว่าถ้าชนะก็คง ไม่เกิน 4-0 น่ะ ไอ้ประเภทที่ยิง 7-8 ลูกเหมือนยิงบางทีมคงไม่ได้อะ เพราะดูเหมือนว่า พอ มันมากพอที่ชนะแล้วเนี่ย อาร์เนอร์เนี่ย จะมองในเรื่องของการที่จะ save นักเตะแล้วก็ มองข้ามช็อตไปในเกมอื่นๆจังหวะการเล่นเนี่ยบางจังหวะที่ยังไม่ค่อยดีนะเท่าที่ผมจับตามอง ดังนั้นเนี่ย การเล่นแบบนี้อาจจะทำให้เราไม่ค่อยชอบแต่ว่า มันก็เหมาะกับการที่จะ เล่นในเกมที่มันต้องเตะจำนวนเกมเยอะๆถ้าบอลถ้วยเนี่ยนะครับสไตล์ของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยมันได้เสียไปเลย มันเร้าใจกว่านะครับ โอกาสทั้งสองครึ่งเนี่ยเท่าๆกันนะครับมีโอกาส 14 หนเท่ากันแต่ถ้าไปดูในรายละเอียดนะครับในครึ่งหลังเนี่ย การเข้าหาบอลจังหวะ2กัน counter press ของเราดีขึ้นนะครับ แล้วก็การยิงเข้ากรอบเนี่ยในครึ่งแรกยิงเข้ากรอบเยอะกว่าด้วย ปัญหาคือความไม่ละเอียดของโมเองด้วยนะครับ บอลจ่ายที่มันเห็นเนี่ยเน่งๆแต่แบบจ่ายแบบผิดเยอะนะครับ ห่างเป็น10หลาก็มีนะครับ ซึ่งลูกที่ยิงเข้ากรอบเนี่ย ใน10หนเนี่ยก็เป็นครึ่งแรก6ครึ่งหลัง4นะครับแล้วก็ลูกเตะมุมเนี่ย ทั้งหมดเราได้ลูกเตะมุมทั้งหมด13หนก็เป็นครึ่งแรกเนี่ย7นะครับครึ่งหลัง6ข้อแตกต่าง ก็คือเรามีนักเตะที่ มันมีลักษณะและวิธีการเล่นที่มันแตกต่าง นะครับคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยมี pattern รูปแบบอีกแบบหนึ่งซึ่งมีจุดที่ต้องปรับปรุงเดี๋ยวผมจะไปแยกพูดเฉพาะนักเตะเลย นักเตะทุกคนของเรานะครับเดี๋ยวจะไปเจาะตรงนั้นนะครับเทรนต์ ก็จะมีมิติแบบหนึ่งแล้วก็การเคลื่อนที่เข้ากรอบเขตโทษ ก็แตกต่างกัน แต่อย่าลืมว่าแบรดลีย์เนี่ยจำนวนเกมที่เล่นในชุดใหญ่เนี่ยมันยังไม่เยอะพอประสบการณ์และจังหวะของแบรดลีย์เนี่ยนะครับถ้าเทียบอายุเท่ากัน ผมมองว่าไม่ได้ด้อยกว่าเทรนต์นะครับแต่ในยุคนั้นเนี่ย นักเตะของเราเนี่ยมันก้าวขึ้นมาเป็นระดับที่มัน peak ขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่า ตัวรุก3ตัว FSM เนี่ย มีชื่อลือชามาก ในระดับยุโรป แล้วก็ตอนนี้เนี่ย มันยังไม่สามารถหาใครมาเติมเต็มได้เลยนะครับ ทั้งฟิมิโน่แล้วก็มาเน่นะครับ นักเตะที่เล่นได้ประทับใจผมเนี่ยก็มีอีบูมีฟันไดมีซิมิคาส แล้วก็มีกราฟ รูดิอาส มีกักโปนะครับ ส่วนที่เล่นแล้วดูขัดใจก็คือโซโบโมนะครับโมเนี่ย ก็คือแกรีบร้อน แกขาดความนิ่งในจังหวะสุดท้ายจริงๆนะครับความเยือกเย็นความเลือดเย็น ถ้าโมเนี่ยมีความนิ่งมากกว่านี้เนี่ยสกอร์และแอสซิสต์มันจะเยอะกว่านี้เยอะนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันมีนักเตะหลายๆตัวเลยที่ผม ได้ เล็งๆไว้อยู่เหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงในจุดนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย เกมโดยภาพรวม ที่ผ่านมาของ liverpool เองนะครับ ก็คือการขาดความละเอียดนะครับแล้วก็ มี pattern ที่จับทางได้ไม่ยากและประกอบกับเลเซอร์เล่นดีขึ้นกว่าเกณฑ์มาตรฐานเดิมๆเลเซอร์เล่นดีจริงเมื่อวานผู้รักษาประตูก็เหนียวแน่นนะครับตัวทีมชาติ เดนมาร์ก ถือว่าฟอร์มโอเคเลยนะครับ ลูก ที่ตามเก็บจังหวะ 2 แล้วได้ผลจริงๆก็ลูกของเทรนต์แหละนะครับ ที่จังหวะมันพอเหมาะพอเจาะ เหมือนกับ เขียนบทไว้เลยนะครับเพราะว่าเทรนต์ ยิงนาทีที่ 76 ลงไปในนาทีที่ 71 นะครับ 5 นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นนักเตะที่กำลังจะอำลาสโมสรแล้วก็มีอดีตนักเตะบางคนที่ ให้ความเห็นแบบโง่ๆออกมานะครับเฮ้ย มันเป็นสิทธิ์ของเขา กฎมันเขียนไว้อย่างนี้อยู่แล้ว เขาจะไป แล้วไงอ่ะ คุณ จะ ไปแสดงพฤติกรรมโง่ๆอย่างนั้นทำให้ภาพลักษณ์ของสโมสรก็ไม่ดีอีกนะครับหวังว่าคนในสโมสรเองนะครับคงไม่โง่เหมือนอดีตนักเตะคนนี้นะครับแล้วก็ ใน list ของดาวซัลโวยุโรปเนี่ยนะครับโมเนี่ยก็ มีเรื่องให้อุ่นใจพอสมควรเพราะว่าเออร์ลิงฮาลันด์เจ็บแล้วก็ ปิดเทอมยาวแล้วล่ะนะครับแล้วก็เลวันดอฟสกี้เนี่ยก็พักไป3แมตช์นะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะ มา แย่งชิงดาวซัลโวยุโรปเนี่ยนะครับก็ยังมีช่วงเวลาให้โมเนี่ย ได้ วุ่นวายสักพักหนึ่งนะครับเลวานดอฟสกี้เนี่ยยิงไป25นะครับเคน24ถ้าจะดูน่ากังวลหน่อยหนึ่งก็คือแฮร์รี่เคนนี่แหละนะครับเพราะว่า คู่ต่อสู้ในบุนเดสลีกาเนี่ยบางทีก็อ่อนชั้นกว่าบาเยิร์นมิวนิกเยอะนะครับเพราะว่า นักเตะดีๆเมื่อเกิดขึ้นมาในบุนเดสลีกาเนี่ยก็จะถูกดูดมาที่บาเยิร์นหมดนะครับ แล้วก็ในกาโชเนี่ย ตัวที่ยิงเยอะสุดก็เป็นเลเตกีนะครับยิงไป23นะครับ ดังนั้นเนี่ยโมตอนนี้เนี่ยมีอยู่27ลูกเนี่ย แต่ที่ผมคาดหวังกับโมมากก็คือ จำนวนแอสซิสต์ขออีก2แอสซิสต์จากจำนวนเกมทั้งหมด5เกมที่เหลือนะครับ เสียดายเมื่อวานเจอเลสเตอร์แล้ว ทำไม่ได้นะครับ น่าเสียดายมากแล้วก็ กำหนดที่เราจะปิดจ็อบที่จะคว้าแชมป์การันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับอยู่ที่วันที่27 เมษายนนะครับ เริ่มคิกออฟตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับนั่นก็คือเปิดบ้านเจอท็อตแนมสเปอร์ซึ่ง มันต้องได้เท่านั้นนะครับผมมองว่า นี่เป็นความคาดหวังที่มันไม่ได้เกินไปชนะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ขอให้มันจบด้วยชัยชนะเพื่อที่จะปิดจ็อบและหลังจากนั้นนี่นะครับจะดูว่าอาร์เนอร์เนี่ยจะบริหารจัดการทรัพยากรนักเตะยังไงนะครับ เคซ่าเองก็ยังอยู่ในใจผมอยู่เหมือนกันนะครับนักเตะหลายคนที่ผมมองว่ามีคุณภาพ แต่ ไม่ถูกใช้งาน มันมีเหตุผลอะไรที่แฝงอยู่ผมก็พยายามคิดหาเหตุผลอยู่เหมือนกันเดี๋ยวจะมาพูดจุดนี้ด้วยครับ ปิดจ็อบแล้วค่อยมาคุยกันเรื่องอาร์เนอร์นะครับ แล้วคืนนี้นะครับ มาดูว่าการจัด line up ของท็อตแนมสเปอร์ในการเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ถ้าจัดแบบโอเคเลย ปล่อยจอยเพื่อไปโฟกัสในยูโรป้าเนี่ย น่าสนใจนะครับ เกมที่จะตัดสินก็อยู่ที่ 27 ซึ่งเป็นวันอาทิตย์เตะตอน 4 ทุ่มครึ่ง น่าจะเป็นเกมที่ปิดจ็อบในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมันควรจะจบในเดือนเมษายนนี่แหละ แล้วทีมอื่นๆที่ยังได้ลุ้นรายการอื่นๆเนี่ยก็ให้เขาว่ากันไปนะครับอาร์เซนอลเองเดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้เนี่ยจะเจอดูเหมือนจะเป็นคริสตัลพาเลซนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็เสาร์อาทิตย์เป็นเอฟเอคัพก็ข้ามไป แล้วก็ไปเตะใน UCL ซึ่งช่วงห่างเนี่ยมันก็มากพอสมควร คิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็จะจัดเต็มเหมือนกัน ก็เตะก่อนเรา ดังนั้นเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเขาก็จะขยับมาก เหลือ 10 แต้มก็ได้นะครับ แล้วเราก็ค่อยไปปิดจ็อบในวันอาทิตย์ครับ สวัสดีครับ